สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ เรื่องช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ มาดูแผนผังการเรียนรู้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เรื่องแรกก็คือช่วงเวลานะคะ แล้วก็วันสำคัญในปฏิทินนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวของเรานะคะ เรื่องแรกนะคะก็คือช่วงเวลาและวันสำคัญในปฏิทิน มาดูนะคะข้อ 1.1 ช่วงเวลาในอดีตนะคะ ปัจจุบัน อนาคต และการใช้คำบอกช่วงเวลาเพื่อแสดงเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้ความหมายของคำว่าช่วงเวลากันก่อนนะคะ ช่วงเวลานะคะหมายถึงเวลาที่เริ่มต้นของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง จนถึงเวลาที่สิ้นสุดของเหตุการณ์นั้นๆนะคะ แต่เมื่อจากเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ จึงจะแบ่งเวลาเป็นกว้างๆไว้นะคะ ตามตัวอย่างดังต่อไปนี้ เขาจะแบ่งนะคะ เวลากว้างๆนะคะเป็น 3 เวลานะคะ มีอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ทีนี้เรามาดูความหมายของอดีตนะคะ อดีตก็คือนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้วนะคะ เช่น เมื่อวาน เดือนก่อน ปีก่อนนะคะ ทีนี้ช่วงเวลาต่อไปก็คือปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันก็คือช่วงเวลาที่กำหนดเป็นช่วงเวลานะคะที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ หรือช่วงเวลาที่กำลังเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นั่นเองนะคะ เช่นวันนี้ เดือนนี้ ปีนี้นะคะ ต่อไปช่วงเวลาต่อไปนะคะ อนาคตนะคะ อนาคตเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ยังมาไม่ถึง หรือเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เช่นพรุ่งนี้นะคะ เดือนหน้าหรือว่าปีหน้านั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามลำดับเวลานะคะ เขายกตัวอย่างนะคะ ไข่ไก่ ลูกไก่ แล้วก็ไก่ที่โตเต็มวัยนะคะ อดีตนะคะ อดีตเป็นไข่ไก่ ส่วนปัจจุบันนะคะ เป็นไข่ไก่ออกมาแล้ว ปัจจุบันก็จะเป็นลูกไก่ ส่วนในอนาคตลูกไก่ก็จะโตเป็นไก่นะคะ เป็นไก่ที่โตเต็มวัยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง สมมุติว่านะคะในอดีตเนี่ยแม่ไก่ออกไข่มา ก็ไข่ก็เป็นอดีตแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ในปัจจุบันเนี้ยนะคะ ไข่เนี่ยได้ฟักตัวออกเป็นลูกไก่ นะคะพอลูกไก่เนี่ยในอนาคตก็จะเจริญเติบโตเป็นไก่ที่โตเต็มวัย นะคะดังนั้นการเจริญเติบโตของไก่เนี่ยจะต้องอาศัยช่วงเวลาเช่นเดียวกัน นะคะ อดีตอนาคตปัจจุบันนะคะ ทีนี้มาดูนะคะในชีวิตประจำวันของนักเรียนเองเนี่ยมีคำใช้บอกเวลานะคะบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเมื่อวานนี้ฉันและครอบครัวไปทำบุญ พอมีคำว่าเมื่อวานนี้ ก็จะกลายเป็นเหตุการณ์นี้ก็จะกลายเป็น อดีตเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะวันนี้ฉันไปสวนสาธารณะ มีคำว่าวันนี้นะคะวันนี้ถ้าบอกถึงเหตุการณ์บอกถึงเวลาก็คือเป็นปัจจุบันนะคะ พรุ่งนี้ฉันต้องไปโรงเรียนนะคะมีคำว่าพรุ่งนี้แสดงว่าเป็นเรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ เรา ก็ต้องนึกเลยว่าเป็นเหตุการณ์อนาคต นะคะพรุ่งนี้ก็คือเหตุการณ์ที่กำลังจะมาถึง นะคะพรุ่งนี้ฉันต้องไปโรงเรียน มาดูแผนผังแสดงคำระบุเวลานะคะที่แสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มาดูอดีตนะคะ เช่นปีที่แล้วเดือนที่แล้วเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะปัจจุบันมีปีนี้เดือนนี้วันนี้ อนาคตนะคะปีหน้าเดือนหน้าพรุ่งนี้นะคะนี่คือตัวอย่าง มาดูนะคะ 1.2 นะคะวันสำคัญที่ปรากฏในปฏิทินนะคะที่แสดงเหตุการณ์สำคัญในอดีตและปัจจุบัน นะคะปฏิทินนะคะมาดูปฏิทินนะคะเป็นเครื่องมือสำหรับ เอาไว้ดูวันเดือนปีนะคะโดยปฏิทินเนี่ยจะแสดง วันสำคัญต่างๆว่าตรงกับวันใดบ้าง นะคะ ตัวอย่างเช่นวันขึ้นปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่นะคะมาดู อันนี้เป็นตัวอย่างปฏิทิน 2562 นะคะอย่างเช่นวันอังคารที่ 1 มกรานะคะเป็นวันขึ้นศักราชใหม่ นะคะทุกคนในครอบครัวจะช่วยกันทำ อาหารเพื่อที่จะไปตักบาตรทำบุญจัดงานฉลองรื่นเริงต้อนรับ วันขึ้นปีใหม่เห็นไหมคะ ในปฏิทินก็จะบอกเหตุการณ์ใช่ไหมคะวันที่ 1 เดือนมกราของทุกปี นะคะจะเป็นวันขึ้นปีใหม่นั่นเองนะคะ หรือนะวันมาฆบูชา ก็จะตรงกับวันขึ้น15ค่ำ นะคะ เดือน3เด็กๆก็มาดู ในปฏิทินก็จะบอกรายละเอียดข้างขึ้นข้างแรมนะคะเด็กๆได้ศึกษาไปแล้วตอน อยู่ป.1 ใช่ไหมคะลูก อันนี้ก็เป็นวันฉัตรมงคลฉัตรมงคลนะคะ ก็ดูนะคะตรงกับวัน เสาร์ที่ 4 พฤษภา นะคะพ.ศ. 2562 นะคะ ทีนี้มาดูการเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว มาดูซิว่าเราจะเรียงลำดับเหตุการณ์อย่างไร นะคะการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะจะทำให้ทราบว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหลัง นะคะ ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นในอดีต จะส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็จะส่งผลต่อไปถึงอนาคต นะคะแล้วก็จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรานั่นเอง มาดูนะคะวิธีการสืบค้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวนะคะโดย จะต้องใช้หลักฐานที่เกี่ยวข้องนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวเราจะต้องใช้หลักฐานอะไรในแต่ละเรื่องนะคะ มาดูนะคะเมื่อเราต้องการหาข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของตนเองและครอบครัวเนี่ย นะคะนักเรียนสามารถปฏิบัติได้โดยการสืบค้นหาหลักฐานต่างๆนะคะเช่นภาพถ่ายนะคะสำเนาทะเบียนบ้านสอบถามจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง นะคะทีนี้เรามาดูนะคะขั้นตอนในแต่ละขั้นตอนจะมี ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ การสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวกับตนเองและครอบครัว นะคะหลักฐานหนึ่งเลยตั้งคำถาม นะคะเราต้องตั้งคำถามก่อนว่าเราเนี่ยสนใจเรื่องอะไรต้องการทราบเรื่องอะไรนะคะ2พอเราตั้งคำถามได้แล้วเราก็รวบรวมเรื่องราว จากหลักฐานนะคะเช่น ภาพถ่ายของครอบครัว นะคะ หรือว่าการสอบถามจากคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย หรือญาติผู้ใหญ่ นะคะ ต่อไปอันที่ 3 ก็เป็นการนำเสนอข้อมูลนะคะ เช่นการเล่าเรื่องต่อ เช่นการวาดภาพอย่างนี้เป็นต้นนะคะ มาดูตัวอย่างการสืบค้นเหตุการณ์ของครอบครัว นะคะ ฉันเห็นยายมักสวมแหวนทองคำประดับพลอยอยู่เสมอ นะคะฉันสงสัยว่าแหวนเนี้ย ยายได้มาอย่างไรนะคะสมมุติว่า เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อ น้องพลอยนะคะ เขาสงสัยว่าแหวนที่มือของยายเนี่ยยายได้มาอย่างไง อันนี้อยู่ขั้นตอนที่1แล้วนะคะตั้งคำถาม ตั้งคำถามแล้วแหวนวงเนี้ยยายได้มาจากไหนคะ ตั้งคำถาม คุณยายก็จะเป็นคนตอบว่าแหวนเนี่ยเป็นแหวนมั่นที่ตาได้นำมามั่นยาย นะคะ แล้วยายเนี่ยจึงได้เล่าเรื่องราวชีวิตของยาย จนกระทั่งได้มั่นกับคุณตาและได้แต่งงานกันในที่สุดนั่นเอง นะคะ พอได้ข้อมูลแล้วเราก็มาสู่ขั้นตอนที่2เป็นการรวบรวมเรื่องราวแล้วก็หลักฐาน นะคะยายก็จะเล่านะคะเล่าถึงประวัติชีวิตว่าเป็นอย่างไรนะคะให้ฟัง อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคุณยาย นะคะคุณยายก็จะเล่าให้ฟัง นี่ แล้วทีนี้ยายเล่าเสร็จยายก็ยังมีหลักฐานชิ้นอื่นอีกนะคะเช่นกำไลสร้อยคอ ภาพถ่ายนะคะเอามาให้หลานดูซึ่ง สิ่งของเหล่านี้นะคะก็คือหลักฐาน ที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับวันมั่นของยายนะคะซึ่ง สิ่งของเหล่านี้จะเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของน้องพลอย นะคะ เพราะว่าเรื่องราวมาจากคุณยายนะคะ ทีนี้อันนี้เป็นการรวบรวมนะคะรวบรวม ข้อมูลนะคะ ทีนี้ มาสู่ขั้นตอนที่3หลังจากที่พลอยเนี่ยเขาได้ข้อมูลจากคุณยายและเขาก็นำเรื่องราวนะคะมาเล่า มาเรียบเรียงแล้วก็มานำเสนอหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนๆได้ฟัง นะคะในเรื่องราวที่สั้นย่อแล้วก็เพื่อนๆสามารถเข้าใจได้ง่ายนั่นเองนะคะ หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับตนเองและครอบครัวเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการสืบค้นข้อมูลนะคะ ค้นหาประวัติความเป็นมาของตนเองได้ แล้วก็สืบค้นถึงครอบครัวของตัวเองได้นะคะ เช่นสำเนาทะเบียนบ้าน สูติบัตรนะคะ สูติบัตรก็คือใบเกิด ใบแจ้งเกิดของเรา ภาพถ่ายนะคะ เอกสารราชการต่างๆ สิ่งของเครื่องใช้ แล้วก็เครื่องมือในการประกอบอาชีพด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดู อันนี้เป็นหน้าตาของสำเนาทะเบียนบ้านหรือเล่มทะเบียนบ้านตัวจริง นะคะ จะมีข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับสมาชิกในบ้านของเรานะคะ ทุกคนเลยที่อยู่ในเลขทะเบียนบ้านเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือสูติบัตร สูติบัตรก็คือใบเกิดของเรานั่นเองที่เราเกิดออกมาแล้วคุณพ่อนะคะ จะไปแจ้งเกิดที่อำเภอหรือที่เขตที่เราได้เกิด นะคะ อันนี้จะเป็น เอกสารประจำตัวของเรานะคะ หลักฐานต่อไปเป็นภาพถ่ายครอบครัวนะคะ ทีนี้นะคะ การใช้คำบอกเล่าช่วงเวลาเหตุการณ์นะคะ การใช้ชีวิตของนักเรียนเนี่ยมีคำใช้ บอกช่วงเวลาในอดีตปัจจุบันและอนาคตนะคะ จะทำให้เราทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูคำว่าเส้นเวลานะคะ เส้นเวลาก็คือการแสดงเหตุการณ์สำคัญที่ผ่านมาแล้ว ตามลำดับเวลาที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเส้นเวลา เช่น พ.ศ. 2500 โทษทีนะคะ อันนี้เป็นเส้นเวลาของครอบครัวของฉันนะคะยกตัวอย่างเช่น พ.ศ. 2495 ครอบครัวของยายย้ายประกอบอาชีพทำสวนผลไม้นะคะ แล้วก็ไล่ต่อ พอมา 2500 น้ำได้ท่วม อันนี้เป็นการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ เรียงตามพ.ศ.เลย นะคะ ตามคำบอกเล่า ตามภาพถ่าย นะคะ ของคุณที่ได้มีไว้นะคะ การใช้เส้นเวลานะคะ แสดงเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวของเรานะคะ เด็กๆเนี่ยจะได้ช่วยให้เด็กๆทราบถึงเหตุการณ์ต่างๆ ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นหลัง นะคะ แล้วก็ทำให้ เด็กๆเนี่ยสามารถจดจำเรื่องราวนั้นได้ง่ายขึ้นนั่นเอง นะคะ